มาสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับการให้อาหารนกนางนวลกับวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบสุดปัง ที่นี่สะพานแดงสมุทรสาคร วันนี้แม่ขวัญก็พาพี่พอกับน้องพอใจ มาสนุกกับการให้อาหารนกนางนวลรีบมากันเยอะๆก่อนที่นกจะหายไป พี่พอแล้วก็น้องพอใจเขาตื่นเต้นมากกับการให้อาหารนกได้อย่างใกล้ชิดพร้อมกับเดินชมบรรยากาศชายทะเลอ่าวไทยบนสะพานแดงที่ทอดยาวสุดตาบอกได้เลยว่างานนี้ไม่ต้องไปถึงบางปูแล้ว ที่นี่เขามีนกนางนวลแบบเยอะๆมาก ถ้ามาให้อาหารนกนางนวลที่นี่บอกเลยว่าต้องมาช่วงสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นบรรยากาศดีมากเหมาะกับทุกคนที่ชอบถ่ายรูปบอกเลยว่ารูปออกมาได้สวยมากจริง ๆ ค่ะ และช่วงพระอาทิตย์ตกนะ แสงสวยแบบสุดๆยิ่งนกนางนวลมากันพร้อมหน้าแบบเยอะๆแล้วอ่ะบอกเลยว่ามันฮิวใจมากจริง ๆ เลยค่ะ น้องพอใจไม่เคยให้อาหารนกนางนวลพอโยนกากหมูให้น้องไปนะ รับแม่นอย่างกับตาเห็น แม่ขวัญพาพี่พ่อกับน้องพอใจมาช่วงประมาณห้าโมงครึ่งก็อยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะคะ มันก็มืดแล้ว แต่บอกได้เลยว่าเก็บภาพบรรยากาศมาได้แบบ feel good มาก และใครนะที่คิดว่าอยากจะไปแล้วยังไม่ได้ไป แม่ขวัญบอกเลยว่าต้องรีบไปเลยก่อนที่นกจะหายไป พอให้อาหารนกเสร็จแล้วแม่ขวัญก็พาพี่พ่อกับน้องพอใจมาเดินตลาดแถวนั้นนะคะเขาจะมีของทะเลของกินขายมากมายเลยไม่ต้องห่วงเลยว่าเด็กๆจะอด ถ้าไม่อยากพลาดที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ ติดตามช่องแม่ขวัญพาลูกเที่ยวไว้ได้เลยค่ะ